กินได้นิดเดียวปวดในท้องไปส่องกล้องมาหมอก็ว่าไม่มีอะไร
โอ้โห ปวดในท้อง ไม่มีอะไรนะโอเค
มีแต่ลำไส้ติดกัน
อ่ะเอานี่เอาหัวออกไอ้ไม่ให้หัวเอานี่แล้วก็เอาน้ำให้กิน
มันเหมือนลำไส้มันคืน
นั่งขัดสมาธินะเดี๋ยวผมด้วย
นั่งขัดสมาธิเลยครับ
ไม่มีแรง
จ้ะ
จะ3 เดือนแล้วเนี่ย
ได้เป็นไร
นั่งขัดสมาธิเลย จะไม่ใกล้นิด
เอามาใกล้นะ
ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นแค่ลำไส้อักเสบนิดเดียว
มาใกล้ อ่ะเดี๋ยวผมลองดูให้แล้วกันนะเอามาใกล้เลยนะเมื่อกี้มัน อ่ะไปอ่ะกินเลยดื่มเลย
มันกินไม่ลง
ลองนิดนึงกินเลยลองกินฝืนกินหน่อยนึงเลยกินเข้าไป
มันแน่นแล้ว
นั่นแล้วให้นิดนึงครึ่ง
อยากกินทั้งหมดมันกินไม่ลง
นึงไม่เป็นไรเราต้องลองดู หาหมอก็ไม่เจอ
เคยหาเมื่อตอนที่4 ปีหมอว่าเป็นกรดไหลย้อนแต่ตอนนั้นไปโดนมาอาจจะออกไปรอบนึง
เพชรบุรี
อยากกินนะมันกินไม่ได้
ไม่เป็นไรแค่นี้พอนะมากินไม่ได้มาเดี๋ยวจะได้กินได้ผมมีหน้าที่คือช่วยกินข้าวได้ถูกไหมจบอันนี้แฟน
แฟนค่ะมันปวดมันแสบในท้องมัน
สงสัยไหมงงไหมว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรกันแน่
แรงก็ไม่มี
ฮะ
ปวดเส้นปวดหัวปวดดึงไปหมดทั้งตัวนี่เส้นมันยืดไปหมดเลย
เอามาเลยมาเข้ามาใกล้โอ้ยเพชรบุรีใกล้ มาใกล้นิดนึงค่อยๆนะโอ้ยโอ้
ไม่มีแรง
แรงไม่มีเลย ชิบหายแล้วเอามาหลับตาพนมมือทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาดด้วยเกิดขึ้นลืมตาแล้วหลับตา เวสะภูสะเวสะออกมาเวสะออกมาออกมาออกมามาจากไหนมึงออกมาโอ้โหเฮ้ยแรงไม่มีตรงไหนต้องบอกแรงไม่มีโอ้ยไอ้เหี้ยแรงไม่มีโอ้โหนี่แรงไม่มีเหรอวะเนี่ยไอ้ ไหนว่าแรงไม่มีวะซักเคาะฮอวุฒทางไอ้ซักเคาะฮอวุฒทางไหนบอกแรงยังไม่ไป
โอ๊ยเจ็บท้อ
ซักเคาะฮอวุฒทางไอ้เอาขามาขามาเดี๋ยวมึงไม่ไปใช่ไหมเราลืมไปไอ้มึงจะไปไม่ไป
ง โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยโอ๊
มึงอยู่เขาทำไม โอ้ย
ยเหนื่อย
แรงไม่มีโอ้ย แรงไม่มีเหรอโอ้ยกินข้าวไม่ได้แรงไม่มีมึงออกไปอะไรผี ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยนี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์ ไป เฮ้ย ออกไป ไป มึงพอไอ้เหี้ยมึงกินเขาจะตายห่าอยู่แล้ว มึงมาจากไหน ใครใช้มึงมาหรือมึงตามมาจากที่ใด
เจ็บมันก็เจ็บ
ใครใช้มึงมา
เจ็บเนื้อเจ็บไปหมด
มึงมาได้ยังไงล่ะ โอ้โหไม่มีแรง ท่าดิ้นมึงนี่ไอสัตว์แรงดีเหลือเกิน
โอ๊ยเจ็บ
แล้วมึงทำไมถึงทำให้เขาไม่กินข้งกินข้าวกินปลาไป
อาจารย์ที่
ไป
เจ็บ
ไป ไปเลยมึง ไป
โอ้
ไปเลย
ร้อน
ไป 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 โอ้ยเริ่มนี่แล้วเข้ามาใกล้ยังไม่ไปยังไปไม่ได้มาอีกทีนึง มึงโอ้โหอีหอกหักไอสัตว์บอกแรงไม่มีไม่ได้แดกข้าวเมื่อกี้มึงเอาแรงส้นตีนจากไหนดิ้นวะฮะ กูทำเบาๆนะผัวนะนี่แฟนใช่ไหม
โอ้
โอ้เจ้าโอ้ยใจเย็นมึงมีหน้าที่มึงเอาน้ำกรอกนี้มึงไม่กินน้ำก่อนไหมก่อนแดก
อยากกินนะ
ก็กินเลยมึงต้องอยากกินมึงต้องกินมึงต้องหายกูช่วยมึงคือหน้าที่คือให้กินข้าวได้แล้วอยู่กับผัวไปนานๆนี่ฮะถ้าเกิดมึงตายไปผัวมีเมียใหม่ทำไงอ่ะ ใช่ป่ะ อย่ารีบตายอยู่จองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรมไปก่อน
ทรมานนะ
<laughs> กินเข้าไปจะได้หายเร็ว ขาย ไปมายังไม่จบมึงแค่ยกแรก ยกสองให้ยังอยู่ละมึง ฮะ
นั่งขัดสมาธิ
สมาธิมา
หนูหายใจก่อน
เดี๋ยวให้มึงหายใจก่อนมึง กู แค่ยกแรก กูก็จิ้มเบาๆนะไม่ได้จิ้มแรงที่อะไรแตะเฉยๆมึงนี่มันร้องอีเวนแล้วมึงดิ้นดิ้นอย่างแรงแล้วบอกไม่มีแรง คนเมื่อกี้นี่คนละคนกับคนนี้อะไรสัตว์มาเนี่ย
เข้ามาใกล้หน่อย
ไหนใกล้
จะไม่มีแรงหายใจแล้วอาจารย์หนูเหนื่อย
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
44
44มา ถ้าเกิดมึงไอ้นี่ไม่มาหากูได้อยู่ไม่ถึงสิ้นปีวะนี่นะ เอามือหลับตา ห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามคอยจับหลังเลยนะออกมาจับไว้เลยนะเวสะภูสะนั่นละมึงมาจากไหน พูดมาเวสะภูสะเวสะไหนบอกไม่มีแรงไม่มี
โอ้ยเจ็บหัว
เวสะภูสะเวสะภูสะไป เวสะภูสะเวสะภูสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเสเรเสอะไรยันโตอะไรยันโตกายสันติออกมาออกมาออกมาเลยมึงมาจากไหนพูดมา เวสะภูสะจะออกไม่ออก มึงจะไปจากล่างไอ้นี่ดีๆหรือจะโดนฮะเฮ้ย มึงอย่าออกไปเลยออกไปออกไป ออกไปเลยมึงออกไปเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะออกไป โอ้ยไปแล้วไปแล้ว เหี้ย หอย เอาน้ำมนต์มาดูอาการรู้ไหม นั่นมึงไม่ขยันมาอยู่ไม่ถึงสิ้นปีเฮีย พอพรุ่งนี้มึงกลับมาหรือเปล่า แต่มึงไม่ไปหาที่อื่นหรอมั้งเหรอ
ไปมา เป็นมาแบบนี้ตั้งแต่ตอนหนูอายุ37ตอนนั้นเป็นกรดไหลย้อนกินไม่ได้เป็นเดือน
เราไปหาหมอไสยศาสตร์เขาว่าเป็นอะไร
ไปหาหมอไสยศาสตร์ คนแนะนำมันให้รับขันแล้วเขาบอกว่าพอรับขันเสร็จขันครอบหัวบอกว่าขันผี
โอ้ บันไลนะชิบหายเอาไปอาบน้ำมนต์ล้างซวยนะ
แล้วก็บอกว่าไปก็เมื่อตีมาโดนมาเมื่อตอนนั้นก็ไปหากุมารเขากดของให้เส้นมันเขากดให้แต่ก็หายนะแต่เขาบอกว่าโดนกระเหลี่ยงทำมา
โอ้ยแต่ละอย่างเลย เอา อ๋อมันก็ลงกระเลียงแล้วมึงไงอาบน้ำมนต์ก่อนแล้วกันแล้วนี่เอาไปกินเรื่อยๆนะเดินไปแฟนพาไป ประคองไปนะ
หนูอยากกินได้แย่แล้วหนูหมดแรง
มึงได้กินแน่นอนไอ้ที่ไปอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วมึงไปแดกข้าว จบ อะ ก็เดี๋ยวพาไปก่อนเดี๋ยวเข้ามาโอเคไหมเดี๋ยวผมเรียกเข้าโอเค จบ
ไปอยู่ไปอาบ
ไปพาไปอยู่ไปอาบน้ำมนต์ก่อน มึงจะแบกจะอุ้มไปก็ได้เอ้าโอ้โห
แล้วเดี๋ยวให้กินน้ำให้หมดเลย
หน้าตา อิดโรยสู้ผอมกินข้าวไม่ได้
12ครับ
12
12ครับ